เหนื่อยค่ะ ซาร่าโพสต์ตัดพ้อชีวิต รู้สึกเหนื่อยแทนที่จะได้ใช้ชีวิตกันปกติอย่างสงบสุขกับลูกค่ะ จากกรณีไมค์พิรัชต์กับอดีตแฟนสาวซาร่าคาซิงกินี หลังจากที่ไมค์พิรัชต์ยื่นคำร้องต่อศาลขออำนาจปกครองบุตรร่วมกันทางด้านซาร่าเองก็คัดค้านและยื่นข้อเสนอ หก ข้อค่ะ ตามที่ได้เสนอข่าวไปก่อนหน้านี้ ขณะที่ทนายเจมส์ได้เผยถึงความคืบหน้าของคดีว่าทั้งคู่ได้มีการเจรจากันหลังบ้านแล้วแต่ยังไม่ได้เป็นกิจจลักษณะ รายละเอียดที่คุยกันไม่ได้เกี่ยวข้องกับข้อตกลง เป็นความลับระหว่างทั้งสองคน ล่าสุด ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซาร่าได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว ตัดพ้อถึงชีวิตของตัวเองในตอนนี้ค่ะว่า รู้สึกเหนื่อย เหนื่อยเหลือเกิน แทนที่ได้ใช้ชีวิตกันปกติอย่างสงบสุขกับลูก เหตุการณ์หลายอย่างทำให้เราต้องห่างกัน แม่คิดถึงลูกมากนะ คิดถึง อยากกลับไปหาแล้ว บางทีก็มีมุมอ่อนแอ ขอตัดพ้อสักหน่อย ขอเวลาหน่อย ยังไงก็ต้องมาชมกันต่อไปค่ะ